สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือฉมวกเพชรกบางบัวทองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารทองสพงษ์อมรพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเทพมังกรพักยก ที เอช ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชพานุสพงษ์อมรพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติทวีเจี๊ยบรามินทาพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือชาละวันยกขาวแสนชัยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนบอลท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สอง สี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ แอท พี เค สอง สี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับโยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงคือฉมวกเพชรกอบางบัวทองนะครับหรือว่าปอประวิตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารทองสอพงษ์อมรนะครับหรือว่าซันแดง ขำประดับหินล้างนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉมวกเพชรนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์วัยสิบหกปีนะครับก็จะทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอประวิตรนะครับอยู่โดยมีคุณประวิตรช่อพยอมนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับพอมีรายการชกก็จะขึ้นมาทำหนักแล้วก็เก็บตัวต่อที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีทางด้านเซียนกือบางบัวทองนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์สมจิต แว่นแก้วแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านฉมวกเพชร กบางบัวทองนะครับก็เป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งต่อยหมัดปั้มตีรุนแรงนะครับเป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเคลื่อนไหวอยู่แถบเวทีภูธรบ้านเกิดซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ได้เข้ามาโชว์ฝีไม้ลายมือที่เวทีเมืองกรุงหนึ่งไฟนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มสวยด้วยนะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับจงอางเพชรก็ชนะน็อกยกที่สามนะครับแสงมรกตเลี้ยงประเสริฐนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับวันนั้นถ่ายทอดสดเป็นชกเป็นคู่ที่ห้านะครับหลังช่วงหลังถ่ายทอดสดนะครับแฟนมวยก็อาจจะไม่ได้ชมการถ่ายทอดสดนะครับแต่ว่าเป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารทองนี้ก็เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัยสิบเจ็ดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สพงษ์อมรนะครับมีเซมอนผักสดพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์นะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเตะขาต่อยหมัดไล่แขนคว้าคอเด้งตีหมัดศอกรุนแรงนะครับกระดูกที่เวทีเมืองกรุงดีนะครับถือว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงนี่ดีเลยค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่ารายการชกไม่ค่อยต่อเนื่องไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับมีชกแล้วก็หายไปหนึ่งปีแล้วก็กลับมาชกใหม่นะครับโดยที่สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะคะแนนเพชรเพชรกาฬสินธุ์นะครับต่อหมอสี่ที่เวทีราชดำเนินนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็หายไปหนึ่งปีเต็มๆเหมือนกันนะครับกลับมาในรอบหนึ่งปีก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรกาฬสินธุ์ต่อหมอสี่ที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่สามนะครับชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยนะครับที่เวทีรังสิตล่าสุดก็แพ้คะแนนมณีแดงนะครับไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีรังสิตนะครับแล้วก็ล่าสุดของล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับมีรายการชกที่ศึกเพชรยินดีนะครับเดือนมิถุนายนปีหกห้านะครับชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าหลังชั่งนี้มีอาการป่วยนะครับมีอาการอ่อนเพลียนะครับต้องไปพบแพทย์นะครับแพทย์จึงไม่ให้ขึ้นชกนะครับเนื่องจากว่าระบุว่าน่าจะโดนวางยานะครับวันนั้นก็เลยชอถอนการชกไปนะครับก็ ทำให้ไม่ได้ชกเมื่อไฟล่าสุดนะครับเดือนมิถุนายนปีหกห้านะครับก็มีรายการชกที่ศึกมวยวิถีไทยในวันนี้นะครับเท่ากับว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารทองครับก็เรือเวทีไปอีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าไฟล่าสุดก็ชกไว้ เดือนเมษายนปีหกห้าปีที่แล้วนะครับไฟนี้ก็เท่ากับว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เรือเวทีไปอีกหนึ่งปีเช่นเดียวกันนะครับถ้าเทียบกันชื่อมวยกระดูกมวยที่เวทีเมืองกรุงนี่ก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าชกเคลื่อนไหวอยู่ที่เวทีเมืองกรุงสม่ำเสมอมากกว่านะครับแต่ว่าถือว่าร่างกายเป็นรองนะครับเพราะว่ารายการชกไม่ต่อเนื่องนะครับมีชกหยุดชกหยุดชกไปหนึ่งปีนะครับแล้วก็กลับมาชกใหม่แล้วก็เรือเวทีไปอีกหนึ่งปีนะครับดูว่ารายการชกไม่ต่อเนื่องนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงนะครับกระดูกที่เวทีเมืองกรุงเป็นรองนะครับเพราะว่าช่วงหลังก็อาจจะเคลื่อนไหวอยู่ที่เวทีภูธรซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าได้เคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอก็ดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับก็ดูว่าบรรยากาศดูดีกว่านะครับคู่ขี้สูสีก็ไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับบทเบียดไปแล้วนะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉมวกเพชรกอบางบัวทองนะครับชื่อมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับชื่อมวยในเวทีเมืองกรุงอาจจะดูเป็นรองแต่ร่างกายดูดีกว่านะครับแล้วก็หน้าเสือบรรยากาศดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์นะครับอยู่ในสายทีมงานคนจัดบรรยากาศดูได้เปรียบนะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างกุมารทองสอพงษ์อมรนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉมวกเพชรกอบางบัวทองครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับหรือว่าเวียงสิงห์เล็กสอเวียงสิงห์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชพานุสอพงษ์อมรนะครับหรือว่าจ่ายุทธกองสืบพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับวัย สิบหก ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ซี เอ็ม เอ Academy นะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีคุณวุฒิชัยชาวนานะครับหรือว่าโอสันปะเลียนนะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งต่อยหมัดปั้มฟัดรัดตีแข็งแกร่งนะครับฟอร์มสดนะครับฟอร์มสดมาตลอดเลยนะครับแต่เพิ่งจะมาสะดุดไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็มีชนะคะแนนเพื่อไทยสสมานิชนบุรีนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนสายนครนะครับนายกหนุ่มสารยาที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนสอนศึกกกัมปนาทนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นถ้าจำไม่ผิดก็ทางด้านสอนศึกนี่น่าจะได้เปรียบน้ำหนักนะครับเนื่องจากว่าลดน้ำหนักน้ำหนักไม่ลงนะครับได้เปรียบน้ำหนักทางด้านเทพมังกรก็เลยทำให้ เฉือนชนะคะแนนทางด้านเทพมังกรไปได้ในไฟล่าสุดนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงเทพมังกรนี้ก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชพานุนี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีวัย สิบแปด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สพงษ์อมรนะครับมีเสี่ยมอนผักสดพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับปั๊มตีแข็งแกร่งฝังหน้าขวางหน้าเสียบแรมนะครับหมัดศอกคมแต่ว่าฟอร์มไม่ดีนะครับฟอร์มนี้ดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงอย่างเห็นได้ชัดนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีแพ้คะแนนเพชรนายานายาปักวิวนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนตนเปชห้าพยัคฆ์ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนี้ก็แพ้น็อกยกที่หนึ่งนะครับธนูพิษสิทธิยอดธนูที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองสามฟอร์มล่าสุดนี้แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี้ฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชพานุนะครับผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับดูว่ากระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่านะครับเพชรตนเปชห้าพยัคฆ์ก็ผ่านปะทะมาแล้วนะครับเพชรนาย่านาย่าปักวิวก็ผ่านมาแล้วนะครับถือว่าอาจจะฟอร์มไม่ดีนะครับอาจจะแพ้ก็จริงนะครับแต่ดูว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับล่าสุดนี้กับธนูพิษสิทธิ์ยอดธนูนะครับดูว่าผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะได้สูงได้ลอยกว่าด้วยนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะแจ้งเกิดนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดชพานุสพงษ์อมรครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าสิทธิ์ป่าโอส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติทวีเจี๊ยบรามอินทรานะครับหรือว่าอภิชาติมวยไทยยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับน้องบิวนี่เป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทราวัยสิบแปดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับไล่แขนนะครับของตีแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงนะครับหน้าเสือบรรยากาศค่อนข้างจะดูดีนะครับถ้าชกที่เวทีจิตเมืองนนท์แห่งนี้นะครับเพราะว่าฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับอยู่ในสายของทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศหน้าเสือค่อนข้างจะดูดีนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีแพ้คะแนนสุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรพญาไทแสงมรกตที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้พลิกแพ้ให้กับทรงชนะต่อบุสลีนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์สามฟอร์มล่าสุดนี้ก็ถือว่าฟอร์มยังไม่ค่อยดีนะครับแพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติทวีก็เป็นนักชกจากหนองบัวลำพูนะครับวัยสิบเก้าปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับมีทางด้านอันสุขุมวิทดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีมวยหูมวยหูเจี๊ยบรามอินทานะครับเจ้าของสีเสื้อเราก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวนะครับ ดักเสียบดักแทงขวางหน้ายัดไส้แรงนะครับหลักเหลี่ยมดีสามฟอร์มล่าสุดนะครับก็ถือว่าอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินชาติทวีก็มีชนะคะแนนเพชรพญาไทแสงมรกตที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนส่งชนะต่อบูสลีที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้น็อกยกที่สามสุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ที่เวทีจิตเมืองนนท์สามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนิดๆนะครับแต่ก็ถือว่าไม่มากนะครับแต่ถ้าพูดถึงบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์นี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายของทีมงานคนจัดนะครับทำนิดทำหน่อยดูว่าราคาไหลเร็วกว่านะครับคู่ขี้สูสีไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับบทเบียดไปแล้วคู่นี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ น้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านชาติทวีเจี๊ยบรามอินทรานะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับน้องบิวจิตเมืองนนท์ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการแก้มือล้างตากันด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือชาละวันหยกขาวแสนชัยยิมนะครับหรือว่าสอธนาเพชรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วนะครับหรือว่าซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็ยอดแสนไก่มบุญสมศรีพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาละวันนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัยยี่สิบสองปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่หยกขาวแสนชัยยิมนะครับมีทางด้านฟิลิปวิลล่านะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีปิยเทพวงจันทองนะครับ เป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับดีกรีก็แชมป์หยกขาวเนชั่นแนลนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ล่าสุดเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์หยกขาวเนชั่นแนลนะครับหนึ่งร้อยยี่ ยี่สิบหก ปอนด์เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดนะครับ เข่าในล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับไล่แขนแทงยัดไส้แรงหลักเหลี่ยมดีนะครับหน้าเสือบรรยากาศก็ดูดีด้วยนะครับถ้าชกที่เวทีแห่งนี้นะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีชนะคะแนนสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่สายทองที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนฉลามดำสบุญมีฤทธิ์นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับในศึก มวยมันสนั่นโลกนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ ทรูยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ด้วยนะครับก็แพ้คะแนนฉลามดำก็ไม่ได้แชมป์นะครับล่าสุดนี่เป็นการชิงแชมป์นะครับหยกขาวเนชั่นแนลหนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ที่เวทีหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมแห่งนี้นะครับก็เฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรแปดริ้วสุจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีจิตเมืองนนท์แห่งนี้นะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแปดริ้วนี่เป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีนะครับวัยยี่สิบหกปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาไล่แขนขวางหน้าแทงยัดไส้แรงนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆฟอร์มอาจจะยังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะคะแนนศักดิ์เล็กโกโก้แลนด์เชียงรายที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่ห้าสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่สายทองที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนชาละวันยกขาวแสนชัยยิมที่เวทีจิตเมืองนนท์แห่งนี้นะครับแล้วก็คือคู่ชกในวันนี้ด้วยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้สองไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยนะครับในไฟล่าสุดเลยนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ของเวทีหยกขาวเนชั่นแนลหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับแต่ว่ากำหนดชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับรูปเกมการชกก็เบียดกันได้สนุกคู่คี่เลยนะครับสุดท้ายเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาละวันหยกขาวแสนชัยยิมที่เบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรแปดริ้วมาได้ในไฟล่าสุดนะครับแล้วก็คว้าแชมป์เนชั่นแนลหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เวทีหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมแห่งนี้ด้วยนะครับก็ดูว่าไฟล่าสุดนี้ชกกันได้ เบียดคู่คี่ สูสีเลยนะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงที่เฉือนเอาชนะคะแนนมาได้นะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะ ปรับเปลี่ยนพิกัดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับลดจากเดิมมาอีกหนึ่งปอนด์นะครับรูปเกมนะครับน่าจะออกมาในรูปแบบคู่คี่สูสีเหมือนไฟที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าพูดถึงบรรยากาศนะครับคู่คี่สูสีผมมองว่าผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาละวันยกขาวแสนชัยยิมน่าจะดูดีกว่านะครับบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ดูดีกว่านะครับเพราะว่าฟิตซ้อมอยู่ที่หยกขาวแสนชัยยิมนะครับก็จะเป็นเวทีแห่งนี้ด้วยนะครับบรรยากาศหน้าเสือดูดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้วถ้าคู่คี่สูสีไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วนะครับไปได้แบบสนุกคู่คี่เลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาละวันยกขาวแสนชัยยิมครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของศึกมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉมวกเพชรกอบางบัวทองนะครับดูว่าชื่อมวยอาจจะมาที่หลังนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่าเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชกไว้ไฟล่าสุดนะครับเดือนเมษายนปีหกห้านะครับไฟนี้เท่ากับเลือเวทีไปหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์ด้วยบรรยากาศดูดีกว่านะครับคู่ที่หนึ่งมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉมวกเพชรกอบางบัวทอง คู่ที่สองนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชพานุสพงษ์อมรนะครับดูว่าชื่อมวยมาก่อนครับปะทะกับเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะเลยนะครับทั้งเพชรตนเป๋ชอห้าพยัคฆ์ธนูพิษสิทธิ์ยอดธนูนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้มาแต่ก็ปะทะกับเบอร์ดีๆมาเยอะกว่าแล้วก็วันนี้ได้ใหญ่ได้สูงได้ยาวกว่าด้วยนะครับคู่ที่สองนี่ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชพานุสพงษ์อมรครับ คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับฝีไม้ลายมือใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านน้องบิวนี่เป็นมวยอยู่ในสายทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศหน้าเสือดูดีกว่าทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่านะครับคู่ที่สามมองไปที่ฝ่ายแดงน้องบิวจิตเมืองนนท์ครับ และคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาละวันยกขาวแสนชัยยิมนะครับสถิติดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคยเบียดเอาชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับและวันนี้เป็นการแก้มือก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาละวันยกขาวแสนชัยยิมนะครับก็ดูว่าบรรยากาศก็ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าฟิตซ้อมอยู่ที่ยกขาวแสนชัยยิมก็เวทีแห่งนี้ด้วยนะครับบรรยากาศดูดีกว่าคู่ที่สี่ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาละวันยกขาวแสนชัยยิมครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนบอลทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ